มาสวนกโรยัมปทันตา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง พระศรีสัมมาสัมโพธิญาณรัตนาสีไตรแก้วคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงวิงบอนเดช ด้วยอำนาจยักษ์สียักษาท้าวเวสสุวรรณโนกุเวโลราช ข้าพเจ้าขออัญเชิญลงมาสโมสรประทับเหนืออาจณสวรรค์ชั้นที่8ประดิษฐานสโมสรวิมานมาศ โดยเรื่องเดชขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมทั้งเท่าไทยเทเวศทั่วทุกสถานดลบันดาล มันหอนใช้ไม่ได้ไม่ต้องมันใกล้ลำโพง
ไม่ใกล้ ลำโพงมันหอนไม่ต้องวางใกล้นะ
ทั้งเท้าไทยเทเวศทั่วทุกสถานวันโน กุมะกุเมวาราช ท้าวจตุโลกบาลจงสถิตขึ้นมาประทับอยู่ณเหนือเสียนแห่งโลกมนุษย์ประดิษฐ์อยู่สถานวิมานชั้นที่8เป็นประตูขึ้นสวรรค์ของพุทธศาสนิกชนจงสโมสร ประชุมพร้อมพังกันทั้งสองข้าง ดลบันดาลและคุ้มครองป้องกันภัย พูดผีปีศาจสิ่งที่ไม่เป็นมงคลจงวินาศบำราศหายไปตุงสิ่งสถิต รับเครื่องสังเวยจาก หมู่แล้วก็เป็น อำนาจเป็นฤทธิ์เรืองเดชนุภาพสิ่งไม่ดีจงปราศจากไป ท่านที่มาดีแล้วไซ เทวดาและยักษ์ทั้งหลาย
มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเละ ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนูเลยหนูหิว
มีเพื่อนไหมอ่ะ ซื้อตั๋วมาพร้อมกันหมดนั่งรถมาเฮียโดนนะ
โลก
ตอนนี้ได้ กล่าวคำอัญเชิญพระองค์ทรงประทับรับเครื่องสังเวยณบริเวณนี้แล้วแต่พวกเรา ผู้มาปฏิบัติ ให้ คนละ9 ดอกนะครับ9 ดอกถ้ามีดอกไม้ก็คนละ9 ดอกนะธูป9 ดอกดอกไม้9 ดอก นะครับ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก่อนที่จะขึ้นประตูสวรรค์ นะครับ อ้าวพี่ปานไปไหนล่ะ
ติดเวลาขึ้นมานี่ก่อน ธูป9 ดอก ไหว้ท้าวกุเวร เวสสุวรรณโน อัญเชิญท่านลงมาประทับแล้วณกาลบัดนี้ เราทำมาหากินอยู่ตรงนี้ท่านจะได้คุ้มครองเรา ขึ้นมานะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครจะขึ้นไปบนสวรรค์บอกนายทวาร เวสสุวรรณโนกุเวน ท่านจะได้ ปกป้องคุ้มครอง มาดี พญายักษ์พ่อค้าแม่ขายท่านที่ทำงานอยู่ในนี้ มากราบไหว้กันหนึ่ง ก็ได้ทำการอัญเชิญ พญาท้าวเวสสุวรรณโน ลงมาประทับ อยู่ในไหว้สักการะ ต่อจากนี้ไปก็จะมอบไมค์ให้โฆษกประจำหน้าที่สืบต่อไป
นะครับที่ทยอยขึ้นมากันนะครับก่อนที่ขึ้นไปนะครับนบุญนะครับ บูชาพระเทวสุวรรณกันด้วยนะครับยักษ์นะครับยักษ์นะยักษ์ใจดีนะครับบูชาพระเวสสุวรรณนะครับขับไล่ภูตผีปีศาจ นะครับไปไหว้พระเวสสุวรรณกันนะ ครับที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ มาไหว้ปู่เวสนะครับอธิษฐานขอให้ทำการค้าขายรุ่งเรืองนะครับ ทำร้านค้านะครับนำธูปมาเก้าดอกนะ ว่าให้นะ ประดิษฐานไปแล้วนะครับทำพิธีบวงสรวงเสร็จไปเมื่อกี้เองนะ ไปก่อนนะครับข้าพเจ้าขอขึ้นไปกราบนมัสการลาพุทธบาทได้เลยนะครับ พอจุดนี้ก็เป็นจุดปู่เวสสุวรรณนะครับพระรามแม่ธรณี ขึ้นกันนะครับนั่นแหละจุดธูป9 ดอกนะทำพิธีบวงสรวงเสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะครับนักบุญนะครับอัญเชิญปู่เวสมานะครับเทพพรหมมาวันนี้ก็มากันเยอะนะครับ พิธีบวงสรวงปู่เวสนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์นะครับยักษ์ใจดีนะครับ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่นี่นะครับประตูสวรรค์นะครับก่อนขึ้นประตูสวรรค์นี่เรา นะครับตั้งจิตอธิษฐานใจให้ดีนะครับคุณนะครับจะร่วมต่อยอดบุญบารมีนะครับทำบุญสุนทรทานการกุศลนะครับทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับต่อบริษัทเกณฑ์อะไรนะครับในการทำบุญสุนทรทาน นะครับก่อนที่ขึ้นไปกลับมาต่อยอดนะครับคณะบุญนะครับโอ้ยเนี่ยเป็นมงคลอย่างสูงเลยคณะบุญนะครับมาวันนี้เนี่ยผมไหว้ปู่เวสสุวรรณด้วย ท้าวเวสสุวรรณก็มากันนะตรงนี้นะครับ สร้างฐานท้าวเวสสุวรรณนะครับตอนนี้ยังเป็นฐานดินอยู่นะครับ วันนี้ก็ทำพิธีบวงสรวงนะใครจะร่วมสร้างฐานท้าวเวสสุวรรณสวัสดีครับสวัสดี <laughs> นาวิกโยธินนะครับ สร้างฐานบารมีกันไว้นะครับ ตอนนี้ฐานนะครับก็ยังขาด นะครับจตุปัจจัยนะครับก็ประมาณอยู่นะครับนักบุญนะครับใครจะร่วมต่อเติมนะครับสร้างฐานปู่เวสสุวรรณยักษ์นะครับ เป็นยักษ์ใจดีนะครับขับไล่ผีปีศาจที่อธิษฐานใจนะครับปู่ยักษ์ใจดีนะครับสองตนนะครับ ปู่เวสสุวรรณนะ คณะนักบุญนะครับ รวมสร้างฐาน100 บาทเชิญนะ ถ้าใครจะร่วมปู่เวสสุวรรณ นะครับสร้างฐานยักษ์นะครับก่อนขึ้นยอดเขาคิชฌกูฏนะครับวันนี้เราทำพิธีบวงสรวงเสร็จไปเมื่อกี้นี่เองนะครับเมื่อวานก็ได้นะครับคณะบุญที่ทำบุญกัน นะครับใครจะทำบุญสุนทรทานทำเสร็จแล้วก็ไปขอพรทันทีเลยคณะบุญ นะครับ อย่าไปขอเฉยๆนะคณะบุญนะครับเราทำบุญเสร็จเราไปขอพรท้าวเวสนะครับขอโชคขอลาภกับท้าวเวสนะครับขับไล่ภูตผีปีศาจโลเคโลคัสนะครับที่อยู่กับตัวเรานะครับรู้สึกมึนงงทำอะไรให้ยักษ์นี่กัน ไล่ภูตผีปีศาจนะครับที่อยู่ในตัวนะครับ บางคนก็สติเบลอบ้างอยู่ดีๆก็เบลอขึ้นมาบ้างนะครับ สมองไม่โปร่งใสเลย นะครับ เหมือนกับโดนคุณมนต์ดำมาแล้วนั่นแหละนะครับ โดนผีบ้างโดนเพลมพัดบ้างนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ทำเราโอ้โห อานิสงส์ในการได้นี่จะน้อยมากนะครับ ถ้าเราทำบุญ เราสร้างการสารตุเวศนะครับ จะประกอบสารตุเวศหรือยัง ทำพิธีบวงสรวงเสร็จเมื่อกี้เองนะครับ
ไปออกทีวีได้ไง
ขนาดกายังหลงแล้วคนไม่ต้องพูดแล้ว เอาเชิญเลยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยนี่บอกปุ๊บเพนในวันฉลองนะครับ วันคล้ายวันเกิดพระเดชพระคุณท่านเอาเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกชมรมทุกอาชีพและทุกคณะเอามาแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธานะท่านที่ยังไม่มีดอกไม้มารับดอกไม้ธูปเทียนทองกันก่อนเมื่อรับแล้วก็ไปกราบขอพรต่อ นะฮะ พระศิวลี ซึ่งเป็น ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเป็นพระอรหันต์องค์นี้ อย่าให้เสียโอกาสนะครับนะแล้วเมื่อพี่น้องได้ไปกราบไปขอพรเสร็จแล้วพี่น้องลองสังเกตดูเอ๊ะวันนี้พุ่มอะไรเนาะเขามาตั้งไว้
เป็นพุ่มโพเงินโพทองจำลองครับพี่น้องโพเงินโพทองเป็นโพจำลองการตรัสรู้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเราติดด้วยปัจจัยแบงค์20ใหม่ๆเลยพี่น้องนั่นอย่างนั้นถูกแล้วต้องติดแบงค์ใหม่เราทำบุญต้องเอาของใหม่แล้วเราจะได้รับของที่ตอบแทนเรามาใหม่ๆแบงค์ใหม่ทำเลยนั่นติดแล้วได้ทำจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้พบเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการโน้นเถิดสาธุแล้ว นะครับก็ขอเชิญพี่น้องทุกคนทุกชมรมทุกอาชีพทุกคณะ เดินทางมา จากบ้านใกล้ก็ดีบ้านไกลก็นะขอพรเลย จุดแรกเริ่มต้นที่เราจะต้อง มา ถวายการเคารพนี่ พระศิวลีนี่ เวลาขึ้นไปกราบไปปิดทองไปถวายดอกไม้ ก็จะเห็นว่าโพเงินโพทองนี่ปักอยู่ในปัจจัยแบงค์20แบงค์ร้อยเป็นแบงค์ใหม่ๆจากพี่น้อง ร้อยดวงใจกัน แม่พระธรณีนี่ถวายการเคารพนะ เชิญนะครับ เอา แล้วก็พ่อเนี่ยได้ไปเป็นเจ้าภาพอุโบสถ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะหลังจากเสร็จงานนี้เสร็จแล้วก็จะเดินทางไปนะครับจะเดินทาง
ไปทำ ก็แม่ก็ลงมาก็ทำพิธีงั้นพระบุตรเทพธิดา ที่เดินทางขึ้นมาขอพรมาถึงลานบุญแล้ว ก่อนที่ท่านจะลงจากรถตรวจดูสิ่งของของท่านด้วยนะครับว่ามีอะไรตกหล่นอยู่ที่รถบ้างหรือเปล่า ตรวจดูซะก่อนนะ เพราะว่ารถนี่คนขับนั้นไม่ได้ดูหรอกลงรถแล้ว
บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย ร้านนี้ดีค้าขายรวยคุณเอ้ย คุณจะขายอะไรก็รวยไปหมด เพราะว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนกันไม่ได้ขาดจ้ะ ธงโบกโภคทรัพย์เนี่ย เป็นผ้ายันของพระเดชพระคุณท่านพ่อ ผู้ใดได้ไปนี่เอาไปเคลือบพลาสติกใส เอาไปแขวนหน้าบ้านหน้าร้านนะอย่าไปแขวน พอจะมาเป็นเจ้าของบุญน้ำบุญไฟ เนาะใส่ไว้ในตู้บุญน้ำตู้บุญไฟนี่คุณเอ้ย จะได้รับอานิสงส์อย่างมากเชียว วันๆเนี่ย นะตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย มี นักบุญมาแสวงบุญที่เทียนวันนี้กันหลายหมื่น แล้วอีกคืนนี้ตั้งแต่รุ่ง คิดว่าไม่ต่ำกว่าเที่ยงคืนไปจนถึงพรุ่งนี้ นักบุญคงจะหลั่ง